โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ตามคำเรียกร้องนะครับ รีวิวยาง EUROGRIP รุ่น B Connect หลังจากใช้งานมา 10,000 โล จริงๆ มันยังไม่ถึงหมื่นหรอกนะครับ ประมาณ 9,000 นิดๆ แต่ว่าตีกลมๆว่าหมื่นนะครับ จริงแล้วก็คือที่มารีวิววันนี้เพราะว่าใช้งานอากาศสภาพปกติทั่วไป ผมก็รอฝนตกแม่งไม่ตกสักทีนะครับ ใช้มาหมื่นโลเนี่ย ฝนมันไม่ตกมันก็ไม่ได้ลุยฝนไม่ได้ขับกับถนนเปียกแล้วพอดีแม่งฝนมาตกนะครับ ฝนมาตกพอดีเลยนะครับ แล้วก็ได้ลองเทโค้งได้ลองอะไร สรุปว่าหนึบนะครับหนึบค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับ เกรดไม่ต่างจาก IRC นะครับ ไม่ต่างจาก IRC นะครับ ความนุ่มแล้วก็การยึดเกาะถนนดีนะครับ ใช้งานมา 10,000 โล ขับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นหินเกล็ดหินกรวดถนนปูนนะครับ ถนนลาดยาง ขับลุยน้ำขับถนนแห้งถนนร้อนๆกลางวันขับเป็นร้อยโลขับมาหมดแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนผมเปลี่ยนคลิปที่ผมเปลี่ยนจำได้ไหมว่ามันก่อน 50,000 นะครับ ตอนนี้ก็จะ 60,000 แล้ว 59,000 กว่าๆก็ตีกลมๆซะว่า 60,000 เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามันใช้มาตีง่ายๆซะหมื่นโลนะครับ 10,000 โลเนี่ย ความรู้สึกนะครับ นี่ลุยฝนลุยจริง ๆ นะครับ ลุยมาแล้วถ่ายให้ดูเลยนะครับ หน้าแล้วก็หลังนะครับ ความรู้สึกถ้าเทียบกับยางเดิมไม่ต้องไปเทียบเลย ดีกว่าแบบดีกว่าเยอะนะครับ ดีกว่ามากนะครับ เนี่ย และอย่างพื้นลื่นๆ พื้นขัดมันตามปั๊มเนี่ย เพื่อนๆเคยแถเคยเบรกจึกแล้วแถหรือว่าออกตัวถนนเปียกๆไม่เปียกอ่ะเวลาไม่เปียกพื้นขัดมันนี่แม่งก็ลื่นอยู่แล้วนะครับ บางทีเราเปิดคันเร่งเนี่ยล้อมันก็ฟรีทิ้งอยู่แล้วเนี่ยฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆเลยกำลังลื่นๆเลยนะครับ เนี่ยพื้นเงาๆเงี้ยมันๆเงี้ย test เวลา test ยางดีไม่ดีอ่ะต้องเลี้ยวเข้าปั๊มอ่ะถ้าคุณไม่แถนั่นแหละ คือยางดีนะครับ ก็ test ให้แล้วนะครับทีนี้ก็มาถึงบ้านนะครับเนี่ยให้ดูสภาพ นี่ใช้งาน ดีดมาจริง ๆนะครับ สภาพก็จะคักๆหน่อยนะครับ ใช้งานมา 10,000 โล สภาพยางยังโอเคปกติเลย เหมือนวันแรกที่เปลี่ยนนั่นแหละนะครับ แค่ว่าไอ้หนวดมันก็เริ่มหายไปแล้วเห็นไหมหนวดมันเริ่มไม่มีแล้วนะครับ ความนุ่มนะครับ ความนุ่มไม่ต่างจากวันแรกเลย คือพูดง่ายๆว่าใช้ไปไม่ต้องกลัวแข็งนะครับ มันจะไม่เหมือนยางติดรถยี่ห้อหนึ่งที่กินขวานะครับ แล้วก็ใช้ไปสัก 20,000 โลก็จะเจอความแข็งกระด้างนะครับ มันไม่แข็งอะใช้มา10,000 โลแล้วมันก็ยังนุ่มเหมือนวันแรกอะนะครับ เนี่ย ก็โอเคอะมันก็โอเค มันดีดีกว่ายางติดรถนะครับ แต่ถามว่าเท่ากันกับ IRC ไหมก็เท่ากัน ดีกว่า Pirelli ไหม ไม่ดีกว่าในแง่ของความนุ่ม แต่ดีกว่า Pirelli ในแง่ของ ความคงทนและการใช้งาน เพราะฉะนั้นถามว่ามันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับมอไซค์วิน พี่ไรเดอร์นะครับ คนที่ขี่ออกทริปนะครับ คนที่ขี่ทางไกลบ่อยๆนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ มันจะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ดีไม่ดีอะ ให้ดูว่าผมสั่งมาแล้วอะสั่งมารอไว้อีกเส้นแล้วอะ คือใส่ไปแล้วใช่ไหม หน้าหลังแล้วก็สั่งมารอไว้อีกเส้นแล้วนะครับ เนี่ย ผมซื้อซ้ำอะเอาง่ายๆซื้อซ้ำก็คิดเอาเองแล้วกันว่ามันโอเคไหมสำหรับผมมันก็โอเค มันอาจจะไม่ได้ดีเลิศ เบอร์หนึ่งแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็การใช้งานของมันแล้วอ่ะมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผมก็คือเป็นไรเดอร์ขับ LINE MAN นะครับ เพราะฉะนั้น ความนุ่มอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรับได้พอๆกับ IRC ความคงทนน้อยกว่ายางติดรถ เพราะยางติดรถแม่งแข็งนะครับ แต่ว่า คงทนมากกว่าพวก Pirelli แน่นอนนะครับ ใช้งานได้นานกว่า ผมว่ามี 30,000 โล up อ่ะ นี่ใช้มา10,000 โลแม่งดอกแม่งยังหนาแน่นอยู่เลยอ่ะเต็มๆอยู่เลยนะครับร่องยางอะไรรีดน้ำดีเข้าโค้งไม่ลื่นนะครับ ขี่มาแล้วทุกสภาพถนนหินเกล็ดหินกรวดโดนหินแหลมๆที่เป็นเหมือนทางที่เขาใช้หินระเบิดภูเขามาถมอ่ะนะครับ แถวผมไปวิ่งแถวโกกากในอ่ะแถว ถ้าคนพื้นที่จะรู้นะครับ มันมีทางที่ว่าทะลุเส้นด้านหลังอ่ะนั่นหินคมๆผมก็วิ่งมาก็ ไม่มีร่องรอยอาการเป็นรูหรือรอยโดนบาดหรือรอยแตกแยกอะไรนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เหมาะกับอย่างที่บอกเหมาะกับไรเดอร์เหมาะกับคนที่ขี่ทางไกลบ่อยๆนะครับ ความนุ่มใช้ได้ ถ้าคุณจะเน้นนุ่ม ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณก็ไป Pirelli หรือไป Bridgestone อะไรก็แล้วแต่มันนุ่มจริง แต่มันก็แลกมากับการที่ว่าดอกยางมันหมดไวคุณก็ต้องเปลี่ยนยางไวขึ้น แต่ถ้าใช้ตัวเนี้ย มันนุ่มใช้ได้ นุ่มในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็คงทนกว่าใช้งานได้ ผมคิดว่าน่าจะ30,000 โลสบายๆนะครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็หารเป็นกิโลแล้วก็นิดเดียวนะครับ ไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะนะครับ แต่ถ้าใครชอบสายนุ่มก็ มันก็ได้นะ แถมยังทนด้วยผมมองแบบนี้ ผมเลยซื้อมาอีกเส้นด้วย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยว Lazada เขามี Lazada Birthday วันเกิด Lazada ไปเก็บโค้ดแล้วก็ไปตำได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ของ Lazada ช่วงวันที่ 25 หรือไงนี่แหละ 25 27 อะไรนี่แหละนะครับ ช่วง Payday พอดีมีโค้ดส่งฟรีมีนั่นนู่นนี่ลดราคาไปก็เหลือเส้นพันต้นๆ ก็แจ๋วเลยอะซื้อมาใช้งานนะครับ ใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้รีวิวจากการใช้งานมา 10,000 โลยังไงฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้นะครับ เดี๋ยวไปลิงก์สั่งซื้อนะครับใครมีคำถามอะไร ด้านใต้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรกดให้หมดเลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ